พามาดู Porche Macan คันนี้ที่เข้ารับบริการเคลือบเซรามิกกับทางร้านนะคะ ก็สภาพรถตอนขามาก็ค่อนข้างเลอะเขลอะอย่างที่เพื่อนๆเห็นในวิดีโอกันเลย มีทั้งคราบหนักเบานะ ทางร้านก็จะทำการล้างนะคะ ในส่วนของทั้งล้อทั้งยางนะ ซุ้มล้อนะคะ รวมไปถึงตัวรถ โดยที่ผลิตภัณฑ์การล้างทั้งหมดเนี่ย ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์จาก Koch-Chemie นำเข้าจากเยอรมนี แล้วก็จะมีการลงแปรงในซอกมุมต่างๆของตัวรถนะคะ เพราะว่าปกติเราล้างโดยทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีการลงแปรงกันสักเท่าไหร่เนาะ คราวนี้ก็มาเคลือบเซรามิกทั้งทีนะคะ ก็เคลียร์กันให้ดีที่สุดเท่าที่ทางร้านจะทำได้ หลังจากนั้นก็จะทำการขัดสีนะคะ การขัดสีเราก็จะทำการติดเทปกาวกันรอยนะคะ ด้วยเทปกาววาชิ เพื่อป้องกันนะคะ การขัดสีที่จะไปโดนส่วนสำคัญต่างๆนะ รวมไปถึงการเคลือบเซรามิกนะคะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์จาก ซี โอ ศูนย์สอง Koch-Chemie นะคะ เช่นเดิมเลย ผลงานที่ได้ก็จะทำให้รถเนี่ยมีความเงาใสแบบนี้นะ ซึ่งเคล็ดลับของความเงาใสอยู่ที่ขั้นตอนการขัดสีนะ แพ็กเกจเนี้ยเราก็จะทำการขัดแบบ Full พี ซี เอส นะคะ จะเห็นว่า รถเงาใสแล้วก็เล่นกับแสงดีมากๆนะคะ ทั้งก่อนแล้วก็อย่างคันนี้ก็หลังเคลือบเซรามิกไปแล้วนะ การดูแลรถก็จะง่ายขึ้นมากๆนะคะ เพราะการเคลือบเซรามิกจะทำให้ลดโอกาสการเกิดรอยจากการล้างนะ ผิวรถถ้าได้สัมผัสจะรู้สึกว่าผิวลื่นใสมากๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้การดูแลมันง่ายขึ้น ถ้าหากสนใจงานบริการดีๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ